เรียน ก่อนจะบรรยายเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านประธานสภาอุตสาหกรรม และก็ท่านประธานกรรมการบริหารของฐานเศรษฐกิจ นะครับ และท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมสัมมนาทุกท่าน ก่อนจะเข้าเรื่องบรรยายนั้นขอเรียน ให้ทราบเกี่ยวกับ สภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาตินิดนึง คือสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาตินั้นเป็นสภา เป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งมีหน้าที่ให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรี ในปัญหาที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจและสังคม รวมทั้ง กฎหมายที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งให้ความเห็นเกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ และแผนของ สภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ ก่อนจะประกาศใช้ เช่นแผน 11 เรากำลังดูแลอยู่ นะครับ ว่าแผน 11 นั้นสามารถจะ ใช้กับประเทศไทยอย่างไรนะครับ ดังนั้นขอเข้า เรื่อง สัมมนานะครับ ยุทธศาสตร์ประเทศไทยกับท่าเรือน้ำลึกทวายนะครับ แนวโน้มของเศรษฐกิจ โลกนั้น ปัจจุบันนี้เป็น เศรษฐกิจของโลกโดยเฉพาะ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยแห่งเดียวนะครับ เป็นเรื่องของ ภูมิภาคของนานาชาติ ของ ทวิภาคีพหุภาคี นะครับ ดังนั้นความร่วมมือของ ทวิภาคี หรือพหุภาคีของนานาชาตินั้นก็มีความร่วมมือกันอย่าง ทุกประเทศ เนื่องจากต่อไปนี้ ในเรื่องของสังคมและเศรษฐกิจนั้นเป็นเรื่องของภูมิภาคของประเทศต่างๆ ไม่ได้เจาะจงอยู่ในประเทศไทยอย่างเดียว ความร่วมมือระหว่างภูมิภาคนั้นทางประเทศไทยก็มี การทำสัญญาร่วมมือ กับหลายประเทศนะครับ เช่น ความร่วมมือของอาเซียนนะครับ AEC ACD แนวความคิดเป็นความร่วมมือของอาเซียน เป็นความคิดเริ่มของ นายกรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งจะต้อง มีความคิดที่จะร่วมมือกับประเทศต่างๆ ปัจจุบันนี้ประเทศของ ACD มีสมาชิกทั้งหมด 28 ประเทศ ครอบคลุมไปทั้งทวีปอาเซีย ทั้งเอเชียตะวันออกและตะวันตก <coughs> เป็นเวทีแรกที่มีเป้าหมายในการรวมประเทศเอเชียในทุกอนุภูมิภาค วัตถุประสงค์ของ ACD 1 ส่งเสริมและพึ่งพาระหว่างกันระหว่างประเทศอาเซียน ในทุกสาขาความร่วมมือโดยใช้ประโยชน์จากจุดแข็งและโอกาสร่วมของเอเชีย ซึ่งจะช่วยลดปัญหาความยากจนและยกระดับความเป็นอยู่ของประชากรในเอเชีย ในขณะเดียวกันก็พัฒนาสังคมองค์ความรู้ภายในเอเชียและเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับประชาชนและสังคม 2. ขยายตลาดการค้าการเงินในเอเชียและเพิ่มอำนาจต่อรองให้กับประเทศเอเชียแทนที่การแข่งขัน ซึ่งจะช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขันเศรษฐกิจของเอเชียในตลาดโลก 3. เป็นตัวเชื่อมที่ขาดหายของเอเชีย โดยอาศัยศักยภาพและความเข้มแข็งของเอเชีย โดยต่อยอดหรือเสริมจากกรอบความร่วมมือที่มีอยู่ เพื่อเอเชียจะเป็นหุ้นส่วนที่ดีของภูมิภาคอื่นๆ 4. มุ่งหมายเป้าหมายในการเป็น ประชาคมเอเชียที่สามารถมีปฏิสัมพันธ์กับประเทศอื่นๆในโลกอย่างเท่าเทียมกันยิ่งขึ้น ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างสันติภาพและความมั่นคงร่วมกัน นะครับ ส่วนยุทธศาสตร์ความร่วมมือ ทางเศรษฐกิจอิราวดีเจ้าพระยาแม่โขง ยุทธศาสตร์ ความร่วมมือเศรษฐกิจอิราวดีเจ้าพระยาแม่โขง เป็นความร่วมมือระหว่างกัมพูชาลาวพม่าไทยและเวียดนาม เป็นกรอบในความร่วมมือทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์และความเข้มแข็ง และความหลากหลายทั้ง 5 ประเทศสมาชิกเพื่อส่งเสริมและพัฒนาอย่างสมดุล จุดประสงค์ในการร่วมมือนะครับ 1. การอำนวยความสะดวกด้านการค้าและการลงทุน 2. ความร่วมมือด้านการเกษตร 3. ความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมและพลังงาน 4. การเชื่อมโยงการคมนาคม 5. ความร่วมมือด้านการท่องเที่ยว 6. การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ 7. ความร่วมมือด้านอุตสาหกรรม สาธารณสุข 8. สิ่งแวดล้อม ส่วนความร่วมมือ ทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกเอเปก วัตถุประสงค์ของเอเปกมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมขยายความเศรษฐกิจและสร้างความรู้สึกมีส่วนร่วม เป็นประชาคมในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในแต่ละปี นะครับผู้นำและรัฐมนตรีของเอเปกจะมาพบกันเพื่อทบทวน ความคืบหน้าของการดำเนินงานและกำหนดเป้าหมายวัตถุประสงค์หลัก ของความร่วมมือในปีต่อๆไปเป้าหมายที่โดดเด่นที่สุดของเอเปกก็คือเป้าหมายโบรกเกอร์ที่จะช่วยส่งเสริมการเปิดเสรีการค้าการลงทุนในภูมิภาค เอเชียแปซิฟิกโดยเริ่มจากสมาชิกที่พัฒนาแล้วภายในปี 2553 และสำหรับสมาชิกที่กำลังพัฒนาภายในปี 2563 เอเปกไม่เหมือนองค์กรอื่นเช่นสหประชาชาติต้องมีการลงคะแนนเสียงในการกระบวนการตัดสินใจบางครั้ง หรือองค์กรการค้าโลกที่ประเทศสมาชิกต่างพยายามปกป้องผลประโยชน์ ในด้านการค้าของตนอย่างเต็มที่แต่เอเปกดำเนินการบนพื้นฐานของฉันทามติความสมัครใจและการดำเนิน การในกรอบเวลาที่ต่างกัน นอกจากนี้เอเปกยังเป็นองค์กรที่มีลักษณะพิเศษที่สามารถคุยกันในเรื่องความร่วมมือเศรษฐกิจวิชาการ ระหว่างสมาชิกที่พัฒนาแล้วและ สมาชิกที่กำลังพัฒนา แล้วก็มีความริเริ่มทางอ่าวเบงกอลในความร่วมมือสาขาวิชาการและเศรษฐกิจนะครับ ส่วนของอ่าวเบงกอลนั้นก็เป็นความริเริ่ม ความร่วมมือของ7ประเทศในภูมิภาคอ่าวเบงกอลได้แก่บังกลาเทศภูฏาน อินเดีย พม่าศรีลังกาและไทย โดยประเทศสมาชิกต้องมีภูมิภาคติด อ่าวเบงกอลหรือพึ่งอ่าวเบงกอลเป็นหลัก นะครับ ส่วนความร่วมมือเขตเศรษฐกิจของอินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย เป็นความร่วมมือเศรษฐกิจระหว่างอินโดนีเซีย ไทย มาเลเริ่มตั้งแต่ปี 2536 นะครับ ซึ่งจะมีเป็นทางอินโดนีเซียมี 10 จังหวัดนะครับ มีอาเจก บังกาม และก็เปริซุนพวกนี้ 10 จังหวัด ส่วนของมาเลเซียมี 8 จังหวัด ไทยมี 14 จังหวัดนะครับทางภาคใต้นะครับ จุดประสงค์ใหญ่ก็คือยุทธศาสตร์ส่งเสริมการค้าและการลงทุนทั้งใน พื้นที่และระหว่างพื้นที่ 2 ส่งเสริมภาคการเกษตรอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว 3 ส่งเสริมความเชื่อมโยงทางด้านโครงสร้างพื้นฐานและบูรณาการในด้านพื้นที่ 4 ยุทธศาสตร์ให้ความสำคัญต่อความร่วมมือและเชื่อมโยงระหว่าง กันทุกด้าน 5 ยุทธศาสตร์เสริมสร้างการจัดการสถาบันและกลไกความร่วมมือในพื้นที่นะครับ ส่วนยุทธศาสตร์การพัฒนาร่วมระหว่างพื้นที่ชายแดนมาเลเซีย อันนี้ก็ มีจุดประสงค์หลายด้านนะครับ ทางด้าน การขนส่ง การทรัพยากรมนุษย์ การท่องเที่ยว และวัฒนธรรม และการค้าการลงทุน การประมง การเกษตร การเงินการคลัง และด้านพลังงาน และด้านบรรเทาสาธารณภัย สุดท้ายก็คือ สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนนะครับ ซึ่งหลายๆท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าอาเซียนนั้นมี กิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ซึ่งก็เริ่มตั้งแต่ 5 ประเทศ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย หลังจากนั้นก็มีการเพิ่ม ความร่วมมือหลายๆด้านของอาเซียน ที่พูดมานี้ก็หมายถึงว่าให้ท่านเห็นว่า ต่อไปนี้การค้าในเรื่องเศรษฐกิจ การค้าการลงทุนของสังคมต่างๆนั้น จะเป็นการ ดำเนินการโดยเป็นภูมิภาค โดยการร่วมมือระหว่างประเทศซึ่งกันและกัน ซึ่งไม่มีเขตแดน จะเป็นการ ร่วมมือและพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ ดังนั้น แนวโน้มของเศรษฐกิจโลกก็คือสิ่งแวดล้อม คนและก็สังคม การร่วมมือการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ ดังนั้นการพัฒนา ก็ต้องมีความคิดอย่างใหม่ๆ เช่น Triple Bottom คือระหว่าง สังคมและก็ เศรษฐกิจแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่ง 3P ที่ส่งออกมาอย่างนี้นะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบแล้วว่าการเชื่อมโยงเศรษฐกิจนั้นเป็นเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาคก็ต้องมีดีมานด์มีความต้องการ แล้วก็มีเป็นเส้นทางการเคลื่อนย้ายสินค้าคือ gateway และก็ hub คือจุดรับและระบายสินค้า คงค้างและบริการ Intermodal คือการเชื่อมโยงระหว่างรูปแบบการขนส่ง และแนวทางการพัฒนาระบบโลจิสติกส์นั้น เป็นการสนับสนุนส่งเสริมเชื่อมโยงเศรษฐกิจ จะมีการพัฒนาในทุกระดับภายในประเทศ การเปลี่ยนรูปแบบการขนส่ง การขนส่งทางน้ำและรางเป็นหลัก โดยใช้ถนนเป็นตัวป้อน เพิ่มการขนส่งทางท่อ จุดรับส่งและกระจายสินค้าปลายทาง ส่วนภูมิภาคนั้นก็อำนวยความสะดวกให้เป็นประตูการค้า อำนวยความสะดวกในการขนส่งหลายรูปแบบและการจัดระบบการขนส่ง Global ก็คือการพัฒนาให้เกิดความต้องการ สินค้ายุทธศาสตร์นะครับ เส้นทางยุทธศาสตร์ ระดับการพัฒนา ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ก็เริ่มจากระเบียงการขนส่งนะฮะ Transport Corridor นะครับ แล้วก็ระเบียง เกี่ยวกับโลจิสติกส์ แล้วก็ระเบียงเศรษฐกิจ นะครับ เพราะนี่เป็นสิ่งสำคัญในการเชื่อมโยงระหว่างประเทศ การเชื่อมโยงนานาชาตินะครับ ก็จะมีการเชื่อมโยงทางถนนและก็ทางรถไฟนะครับ หลายๆด้าน ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกันนะครับ เราจะได้เห็นนะว่าการเชื่อมโยงนั้น ระหว่างไทยกับภูมิภาคอาเซียนนั้นมีการเชื่อมโยงซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลา ตามเส้นทางของภูมิภาคต่างๆก็มีทั้งทางถนน ทางเรือและอื่นๆนะครับ การเส้นทางคมนาคมทางทะเลของตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็การมี เส้นทางใหม่ในการเกิดการสร้างท่าเรือน้ำลึกทวาย ท่านจะเห็นว่าการ คมนาคมทางทะเลนั้นน่ะ การคมนาคมทางทะเลนั้นเวลาเราจะไปทางฝั่ง ญี่ปุ่นฝั่งนี้นะครับทางเราก็จะมีท่าเรือของแหลมฉบัง ดูแลตรงฝั่งนี้ได้ทั้งหมดในการส่งสินค้าออกไป แต่ในฝั่งอันดามันนั้นยังไม่มีท่าเรือนะครับ ยังไม่มีท่าเรือเพราะนั้นก็ต้องอ้อมใน ก็ต้องอ้อมไปทาง สิงคโปร์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เสียเวลา แล้วก็ใช้เวลาอย่างมหาศาล ท่านจะเห็นภาพว่า นะฮะเห็นนะโยงเป็นลูกศร ยาวมากในการที่จะส่งสินค้าออกไปยัง ฝั่งแอฟริกา อินเดีย ยุโรปนะครับ ตรงนี้ซึ่งจะใช้เวลานาน ฉะนั้นในความแนวความคิดของ ไทยนั้นสมัยก่อนก็เคยจะทำ แลนด์บริดจ์นะฮะ ซึ่งก็คิดมาตั้งหลายสิบปีที่แล้วแล้วก็ไม่สำเร็จนะครับ มันจะทำยังไงให้ลดระยะทางในการเชื่อมโยง ระหว่าง ฝั่ง ของตะวันตกกับฝั่งตะวันออก โดยไม่ต้องไปอ้อมแหลมมาลากา นะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นความฝันของทุกท่าน แม้กระทั่งของประเทศไทยเองก็อยากจะทำ แต่ก็ยังไม่สำเร็จนะครับ ก็พอดีมาเกิดในเรื่องของ ท่าเรือน้ำลึกที่ทวาย ถ้าท่านเห็นแผนที่ท่านจะรู้ว่า มันจะตรงดิ่งมาผ่านประเทศไทยไปยัง ไปเชื่อมประเทศไทยแล้วก็เชื่อมไปที่ ท่าเรือนังของ เวียดนามนะครับ ฉะนั้นตรง ผลประโยชน์ ที่จะได้รับก็คือถ้าเรือทวายจะวิ่งตรงไปที่ กรุงเทพแล้วก็ผ่านไปที่ ดานังได้ผ่านไปที่หวงเต่าได้ของ ประเทศกัมพูชาได้นะครับ ฉะนั้นการเชื่อมโยงสินค้าระหว่าง ภาคตะวันตกและภาคตะวันออกก็จะเชื่อมโยงตรงจุดนี้ได้ เช่นกัน มันเป็นการลดระยะการเดินทางในเส้นทางเดินเรือ หลักที่ปกติต้องเดินผ่านช่องแคบมาลากาก็ไม่ต้องผ่านอีกแล้วโดยอาศัยทางโลจิสติกทางราง ทางถนน ซึ่ง เรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการเดี๋ยวท่าน ดร.สมเจตท่านคง เป็นการ พูดให้ฟังนะครับ และประเด็นการท้าทายในการพัฒนาเส้นทางคมนาคมนั้น ก็เป็นเส้นทางไทยอยู่บนเส้นทางการขนส่งสินค้าและการค้าระหว่างประเทศของจีนอินเดียและตลาดสำคัญของโลก ไทยจะเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของภูมิภาคไทยจะมีศักยภาพในการผลิตและแปรรูป ตรงนี้ก็หมายความว่า ทางประเทศไทยนั้น เรามีความสามารถสูง ในการผลิตสินค้าของเรา เมื่อถ้าหาก เราสามารถส่งออกได้รวดเร็ว ก็จะทำให้สินค้าเราสามารถกระจายไปทุกภูมิภาคลดการนำเข้านะครับลดต้นทุน ในการผลิตในการ แข่งขันนะครับ ฉะนั้นเส้นทางใหม่ที่เกิดขึ้นในอนาคตย่อมเป็นโอกาสประเทศไทยในการเชื่อมโยงเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้และภูมิภาคอื่นในโลกที่ไม่มีพรมแดนของการเคลื่อนย้าย ทุนสินค้าแรงงานและการบริการอย่างในปัจจุบัน รวมทั้งเป็นการสร้างความส่วนร่วมในการพัฒนาเส้นทางใหม่ ด้วยประเทศไทยนั้นจำเป็นต้องมีเข้าไปเป็นมีส่วนร่วมกับเส้นทางพัฒนาเส้นทางใหม่ด้วยปัจจัยหลายอย่าง ไทยอยู่บนเส้นทางการขนส่งสินค้า การค้าระหว่างประเทศของจีนอินเดียและเป็นตลาดสำคัญของโลก นะครับ เพราะเส้นทางต่างๆของทวายนั้นต้องผ่านประเทศไทยเท่านั้นเอง ฉะนั้น เมื่อเราอยู่ในประเทศไทยถ้าเราต้องการส่งสินค้าออกไปทางอันดามันนะครับ เราจะใช้ประโยชน์ตรงนี้อย่างไร นี่ก็สิ่งที่เราต้องมาศึกษากันแล้วก็ต้องคิดว่าท่านจะทำอย่างไรกับธุรกิจของท่านนะครับ ยุทธศาสตร์ของประเทศไทยยุทธศาสตร์ประเทศไทยก็ใช้ประโยชน์ในศักยภาพของท่าเรือที่จะเกิดขึ้นในอนาคต คือต้องสร้างความพร้อมของประเทศให้สามารถอำนวยความสะดวกในการค้าและการลงทุนภายในภูมิภาคและเชื่อมโยงต่อไปยังภูมิภาคอื่น ทั้งยังเสริมความสามารถในการแข่งขันของภูมิภาค ของประเทศนะครับ ทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายสินค้าและบริการอย่างเสรี เศรษฐกิจที่ดีทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดี สภาพเป็นอยู่ดี มีการพัฒนาทุกด้าน เกิดความมั่นคงทางสังคมตามมา และสิ่งที่สอดรับกับประตู เข้าสู่ประชาคมอาเซียน นะครับ ดังนั้นการ ใช้ศักยภาพโครงการท่าเรือน้ำลึกทวายจำเป็นที่ประเทศไทยต้องมียุทธศาสตร์เพื่อบรรลุภารกิจอันนี้ก็คือ ยุทธศาสตร์การสู่ประตู สู่ฝั่งตะวันออกนะครับและการขนส่งหลายรูปแบบ แนวในการดำเนินการนั้น ก็ต้องปรับปรุงและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในการขนส่ง นะครับ แล้วก็พัฒนา เชื่อมโยงระบบขนส่งกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เพิ่มสัดส่วนในการขนส่งทางราง ลดต้นทุนในการขนส่งนะครับ คือการแข่งขันนั่นคือการ ลดต้นทุนให้เร็วที่สุดมากที่สุด ตรงนี้เป็นสิ่งที่ทุกท่านคิดอยู่ในใจ และเป็นการขนส่งที่รวดเร็วเมื่อการขนส่งที่รวดเร็วก็ทำให้สินค้านั้นสดเสมอ และก็ดีสำหรับผู้บริโภค ที่จะรับสินค้า เหล่านั้นนะครับ อย่างที่จังหวัดสมุทรสาครหรือจังหวัดอื่นๆในบริเวณนี้ ท่านก็สามารถจะดูว่าท่านจะเชื่อมโยงไปในจุดเหล่านี้ได้อย่างไร และจะทำให้ท่านลดภาระ อย่างไรต่อไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามความเสี่ยงที่ต้องคำนึง ในการของ โครงการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกทวายนั้นน่ะ คือแหล่ง ที่มาของเงินทุนในระยะเวลาของโครงการซึ่งค่อนข้าง ยาวนาน นะครับ ค่อนข้างยาวนานมากนะครับก็หมายความว่า อันที่สองก็คือความไม่แน่นอนทางการเมืองเป็นประเด็นที่ค่อนข้างอ่อนไหวเนื่องจากมีผลต่อการเปลี่ยนแปลง นโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจ ข้อสามความไม่คุ้นเคยเส้นทางคมนาคมในพม่าของผู้ใช้บริการขนส่งสินค้าไทย กฎระเบียบหรือสิ่งอำนวยความสะดวกในการขนสินค้านะครับ แล้วก็ความปลอดภัยในการขนส่งสินค้าต้นทุนการขนส่งสินค้าภายในพม่า นะครับ สุดท้ายคือกฎระเบียบและสิ่งอำนวยความสะดวกในทางการค้า ตรงนี้ก็ท่านก็ต้องไปศึกษาดูว่า เมื่อโครงการนี้เกิดขึ้นแล้วจะสำเร็จ มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ผู้ที่รับพัฒนาโครงการ ในความสามารถของท่านนะครับ แต่โครงการเชื่อมโยงนั้นดีไหมมันก็มีส่วนดีในการลดต้นทุนทั้งหมด ซึ่งถ้าโครงการนี้เกิดก็จะทำให้ มีบางประเทศในภูมิภาคนี้ ได้รับผลกระทบในบางส่วนนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ เรียนให้ทราบแล้วว่าต่อไปนี้เศรษฐกิจของโลกนั้น ไม่ใช่ เราอยู่คนเดียว มันจะเชื่อมโยงกันทั้งโลกแล้วก็เชื่อมโยงกันตลอด ฉะนั้นคนใดที่ผู้ใดที่เตรียมความพร้อมได้มากกว่า ก็ย่อมได้เปรียบในการแข่งขันการค้าทางการค้าทางเศรษฐกิจ ซึ่งประชาคมอาเซียน AEC ของเราก็จะเกิดภายใน 2558 แล้ว ฉะนั้นการเตรียมการต่างๆนั้น ก็เพื่อเพิ่มศักยภาพในการผลิต ศักยภาพในการทำงานในสินค้าที่เราต้องต่อสู้กับ ภูมิภาคต่อสู้กับประเทศอื่นๆในเงื่อนไขภาษี 0% นะครับ ฉะนั้นโครงการนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งที่ เป็นการเชื่อมโยงระหว่าง ทะเลทั้งสองฝั่ง อันนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดและข้อพิจารณาของ ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับว่า สิ่งใดที่จะเป็นผลประโยชน์แก่ท่านและสิ่งใดถ้าโครงการที่เกิดสำเร็จ ท่านจะใช้โครงการเหล่านี้ มา ช่วยในกิจการของท่านอย่างไร นะครับ แล้วก็ขอให้ท่านช่วยกรุณาเตรียมพร้อม ในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่จะเกิดในปี 2558 ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ประกอบการทุกท่านต้องคำนึง แล้วก็ดูแลว่า ความสามารถของท่านนั้นถึงหรือยัง คุณภาพสินค้าท่านถึงหรือยัง ว่าท่านจะลดต้นทุนของท่านอย่างไร ก็ฝากเป็นคำถามให้ท่านไปศึกษานะครับ คิดกันนะครับ ผมก็ ขอจบ การ พูด แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะ